พระพุทธศาสนามีคำสอนซึ่งเป็นหลักเป็นหัวใจว่าสิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน นี่ก็อย่างที่ว่านี่ร่างกายนี่ก็ไม่ใช่ตัวตนจิตนี่ก็ไม่ใช่ตัวตนความคิดนึกของจิตก็ไม่ใช่ตัวตน สิ่งที่มีความรู้สึกทางประสาทอายตนะก็ไม่ใช่ตัวตนแต่ถ้ามันมีการทำผิดไปยินดียินร้ายในอะไรเข้า ตัวตนมันก็เกิดขึ้นมา ลมๆแล้งๆอย่างเป็นมายาที่สุดแต่ว่าไอ้เป็นมายาที่สุดนี่กลับมีพิษร้ายที่สุดกัดเอาเจ็บปวดเหลือประมาณ มีความทุกข์เพราะเอาความเกิดมาเป็นของตนก็มีปัญหา ตลอดชีวิต มีความทุกข์เพราะเอาความ แก่มาเป็นของตนไม่ปล่อยให้เป็นความแก่ของธรรมชาติ มันก็เป็นทุกข์เพราะความแก่ เอาความเจ็บมาเป็นของตนไม่ปล่อยให้เป็นความเจ็บของธรรมชาติมันก็เป็นความทุกข์มีความทุกข์เพราะความเจ็บความตายตามธรรมชาติของธรรมชาติก็เอามาเป็นความตายของตนมันก็มีความทุกข์ เนื่องโดยความตายหรือปัญหาทุกทุกอย่างที่เกี่ยวกับความตาย นี่จึงว่ามันมีอะไรเป็นตัวตนมันจะมีความทุกข์เพราะเหตุนั้น มีบุตรก็เป็นทุกข์เพราะยึดถือว่าบุตรของตน มีภรรยาก็เป็นทุกข์เพราะยึดถือว่าเป็นภรรยาของตนมีสามีก็ยึดถือสามีว่าของตน มีวัวควายไร่นาก็ยึดถือวัวควายไร่นาของตนมีเกียรติยศชื่อเสียงก็ยึดถือชื่อเสียงของตน มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นว่าของว่าตัวตนหรือว่าของตนด้วยกันทั้งนั้นถ้าไอ้ความรู้สึกตัวตนของตนไม่เกิดของใหม่ๆของมายาเหล่านี้ไม่มาเกิดในจิตใจ จิตใจก็สงบสุขอยู่ ตามธรรมชาติอยู่ตามธรรมชาติ ของเดิมนั่นน่ะไม่โง่ แล้วก็ไม่ฉลาดอะไร แต่มันไม่มีการปรุงแต่งนะ แต่พอโง่หรือฉลาดก็ตามมันก็มีการปรุงแต่งโง่ปรุงแต่งไปตามแบบโง่ฉลาดก็ปรุงแต่งไปตามแบบฉลาด ปรุงแต่งแบบโง่ก็มีตัวตนเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ ปรุงแต่งแบบฉลาดก็คือปรุงแต่งไม่ให้มีความรู้สึกว่าตัวตน ระงับความรู้สึกว่าตัวตนเสีย มันก็ไม่เป็นทุกข์ นั่นคอยเราทุกคนรู้จักหัวใจของพระพุทธศาสนาสั้นๆว่าทุกอย่างทุกสิ่งหรือธรรมทั้งปวง ไม่ใช่ตัวตนพอได้เกิดขึ้นในลักษณะใดก็ตาม อย่าได้หลงยินดียินร้ายแล้วเกิดตัวตน มีสติสัมปชัญญะควบคุมตนอย่ายินดียินร้ายในสิ่งใด มันก็ไม่เกิดความทุกข์เพราะสิ่งนั้นๆดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย เข้าถึงหัวใจของพระพุทธศาสนาซึ่งมีอยู่เพียงสั้นๆว่า สิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตา